ข้าวอยู่นี่
โอเค โอเค ข้าวอยู่พี้เพิ่นว่า
นี่คือข้าวนะครับ
เฮาสิไปเกี่ยวข้าวต่อเด้อ เอฟซี
ไม่เสร็จ
อัน เอฟซีก็อยู่ในฮ่มมอมๆ แม่ๆ เด้อ
ไม่นอนนะครับวันนี้ กลางคืนก็
ให้ข้าวน้ำแหน่ลุ่มนี่
เอฟซีก็เบิ่งมอมๆ แม่ๆ เด้อ อันหันไปทางใดล่ะ โอเค
ตอนเย็นน่ะมันหมดก่อนเสียใจนะครับ
โอเค แม่ดาก็มาไว้ตรงนี้นี่ นี่มาไว้ตรงนี้
แสดงว่าไม่ลงเลย
ฮ้อน น้ำตกข่อยหลายคักมื้อนี้ น้ำตกสาริกาเด้อมื้อนี้ บ่แม่นน้ำตกสมร ชาแนลเด้อ หายใจบ่ทั่วท้อง
ยังหน่อยๆ นึงนั่นนี่
มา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  สิตกหนาแล้ว
โอ้ย ยังหน่อยๆ นึง
นี่คือกับมันยังที่แรกเบิ่งเฮาพี่น้องเลย
ยังหน่อยๆ นี่คน
ตอนนี้นะคะ เราจะเอาจบหน้านะคะ เอฟซีนะคะ
บอกแล้วว่าอย่าหาวตอนต้น
มันหาวตอนต้น ตอนนี้มันก็สิตาย ตอนแรกเฮ็ดงานเหมา ตอนนี้เฮ็ดงานรายวันพี่น้อง
บอกแล้ว
ตอนแรกมันทำงานรายเหมาเนาะ มันก็เลยเจ้าเอาเจ้าเอา ตอนนี้เฮ็ดงานรายวันก็เลยแม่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 เด้อ บัดทีนี้หายใจ
บ่ทัน ดองเด้
เดี๋ยวเขาสิเอารถมาหับ ถ้าเขารถมารับมันแย่เลยนะแม่
รถกู้ภัยบ่
บ่ดอกนะ อีลิกกี้มายางกันมาหมุนที่เหลือไปเลยนะ
รถกู้ภัยเท่านั้นแหละ
ตอนแรกทำงานเหมา ตอนนี้ทำงานรายวันนะคะ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ งานรายวันเนาะ ทำอัธยาศัยเนาะ รายวัน เหนื่อยก็พักอย่างนี้นะ
เหนื่อยก็เอาสาดมาปูนอน
เออ แล้วค่อยลุกขึ้นเฮ็ดใหม่ เพราะว่างานรายวัน ถ้างานเหมาก็เจ้าเอาเจ้าเอาเฝ้าแล้วพี่น้อง เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน โอ้ย เจ้าไปจากเขาบ่ได้
ค่อยไม่ชอบแต่งานหามเสาค่อยนะ งานหามจั่วนี่ใครเนี่ย
ช่องใหญ่ขอบคุณนะคะ
งานหามจั่ว
ขอบคุณช่องใหญ่มากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่บริการถึงที่ โอ้ยเด้น้อย พอไปเฮ็ดหยังดูแท้ ข่อยกดให้ไหลอยู่
จักย่านมันบ่เข้าหน้ากล้อง
ข่อยกดให้ไหลอยู่ เดี๋ยวมันบังดูมัน
เจ้าละกินพุ่นเลย
โอ้ย สิได้จังได๋เนาะ
เจ้าละกินผู้เดียววะ
เหมาจ่าย เหมาจ่าย
พูดเล่นนะครับ อันนี้พูดสนุกสนุก
เหมาจ่าย เหมาจ่ายเด้อพี่น้อง งานเหมา งานเหมา
โอ้
ช้านิดหน่อยเด้อ เพราะว่ามันหักคอลง เพราะว่าหม่องนี้เพิ่นหาปลาบ่ หรือว่าหมามันมายำกะบ่จัก
โอ้ย ข้าวมันก่อยแหละ
มันก็เลยหักคอ มันเลยเกี่ยวยากนิดหน่อยเด้อพี่น้อง
รอให้ฝนเซาตกซื่อๆ ได้ ฝนเซาแล้วนี่
เขาเรียกว่าข้าวมันยุ่งนิดหนึ่งนะคะ มันยุ่งตีกันนิดหนึ่งนะคะ โอ้ย มันเหนื่อยเด้อพี่น้องเลย มันไม่สามัคคีกันนะคะ ตอนนี้นะคะ มันก็เลยเกี่ยวยากนิดหนึ่งนะคะ โอ้ย คือฮ้อนแฮงจังเนาะ หิวน้ำก็หิวแบบนี้ ข่อยคือหายใจบ่ทันแท้วะ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยง เกี่ยวเหียไปใส่ละแม่ดา ผู้ใดอยู่ช่องหมวดปืนก็กระโดดมาหาสมรในเด้อ
ไปหาแล้วแหน่ เฮ็ดบาปเราเกี่ยวแต่เช้าพุ่น บ่เบิ่งเราจักเทื่อ
มีอยู่ 40 คน
เจ้าก็ได้
ไปอยู่หยังอยู่เป็นพันๆ อยู่นั่นน่ะนะ มาอยู่นำข่อยแหน่ ข่อยสงสารข่อยแหน่ 40 คนน่ะนะ อุ้ยเนาะ เดี๋ยวข่อยสิไปนอนเว็นได้นี่ โอ้ย สินอนเว็นแล้วเนาะ เป็นแบบนี้ข่อยก็สินอนเว็นตัวเนาะ